วัสดีครับ หนึ่งคนน่ะเขาหลับกันหมดแล้วแหละวันนี้มันวัน แต่วันนี้วันเสาร์นี่ อาจจะมีคนก็ได้ใครจะไปรู้
เขาหลับแล้วพรุ่งนี้เขาจะไปทำงาน
เดี๋ยวรอก่อน สวัสดีครับผม คุยกันได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีใครคุยก็เดี๋ยวลง <laughs> ก็จะบอกว่าไลน์ใน IG แต่ IG มัน ไม่มีของขวัญนะเนาะ สวัสดีครับ สวัสดี3คนครับ เฮ้ย thank you for rose นะครับขอบคุณนะครับ ทุกคนสามารถกดใจส้มได้นะฮะ กดใจส้มให้ผมได้นะ สวัสดีนะครับ เช็ดหน้ากันนะทุกคน ผมมีแต่สิวอะตอนนี้ดูดิ เต็มไปหมดเลยอะ น้อย เฮ้ย สวัสดีครับพี่ คนสวยผมจำชื่อพี่ไม่ได้ พี่ที่ เราจำชื่อกันไม่ค่อยได้แต่สวยขึ้นสุดๆเราสามารถทักกันหน่อยได้ปะ ทำไมผมดูบางขนาดนี้เนี่ยโอ้โหตายตายตาย สวัสดี3คนนะครับที่อยู่ในห้องไลฟ์คุยกันได้นะฮะไม่ คุยกันได้ครับพิมพ์คุยกันได้นะครับไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่าหรือยังไง สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน สาราเฮงโยอดกล้ามได้ไหมครับ วันนี้ครับมาดึกมากนะ <laughs> ผมไปประกวดมาแต่ผมเพิ่งกินข้าวเสร็จไงแล้วผมก็เลย มันไลฟ์นิดหน่อยแล้ว นี่จะอวดว่าไปทำฟันมา ไปทำวีเนียร์มาแต่เขาให้ตัวสำรองมา เป็นตัวเขาสำรองไม่สำรองตัวชั่วคราวใช่ ใส่2อาทิตย์ครับประกวดอะไรวันนี้มาประกวดเป็นงานจังหวัดครับของจังหวัดตราดครับชื่อรายการว่า เทพบุตรระกำหวานนะครับเป็นงานผลไม้ เป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดตราดนะครับ แต่เสียดายที่แบบว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยปลูกกันแล้วนะ ไม่มั่นใจว่ามันปลูกยากหรือว่าแบบ มันไม่ได้กำไรหรือว่ายังไงไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เสียดายเหมือนกัน เพราะว่าเป็นของขึ้นชื่อแล้วเขาจัดงานทุกปีนะฮะ คืองานเนี่ยชื่อว่า ระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดแน่ ก็ได้รองหนึ่งมานะฮะ วันนี้บ้านเราส่ง2คนนะ ก็ได้ตำแหน่งทั้งคู่นะครับ น้องอีกคนเขาได้ตำแหน่งที่1นะฮะ เราได้รอง1นะครับ ได้1กับ2 Hi from Singapore, just went back today. Oh, okay. Hello Singapore. Just went back today. Just went back today. Oh, back to the Singapore, right? ที่ตราดทุเรียนเยอะไหม เยอะอยู่นะครับ คือมีพี่เขาเอาทุเรียนมาให้กินอร่อยมาก นี่เป็นทุเรียนในรอบ2ปีของผมเลยอะคือผมกินไปประมาณ2พลู <laughs> เยอะอยู่นะ คือน้ำตาลฉ่ำมากนะครับ From Thailand, yes, okay. Saw at the Central World event. Oh, okay, I remember you. Okay. From Singapore, Mark, hello. แต่เมื่อกี้ไม่เป็นซาลังเฮ โอเค แต่มันเป็นขนจักรแล้อะมันน่าเกลียดอะ ได้ไหมมีได้ว่าสองข้าง Mark, hello, hello, hello. Where are you from? You can call me thiramarc จะลงไลฟ์ตอนไหนคะ คือถ้าไม่มีคนดูเราก็จะลงเลยนะฮะ ผมยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนครับว่าเราจะลงไลฟ์ตอนไหน อาจจะเร็วๆนี้ <laughs> หรือเปล่า คิดถึงthiramarcครับ ครับthiramarcครับthiramarcโอ้ you are translate in Thailand for in English for Thailand หรือthiramarc อ้าวแป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้ไม่ใช่เป็นคนสิงคโปร์เหรอ อ๋อ นี่ซาลังเฮ คนละคน หรือthiramarcไม่ ชื่อทิ คนไทย โอเค ทิครับ ทอทงสระอิ ทิระ รอเรือสระอะ มาร์ค นะครับ Why is always I'm about to sleep every time I see your live? Because every time I live If I live, I will live at the night and in the cardio when I cardio or finish something event. This is a late for bedtime. สวัสดีนะครับ 4 คนนะฮะ แต่เขาไม่น่าจะดูกันแล้วนะ ผมพยายามเช็ดหน้าอยู่นะ ให้มันสำลีมันใสนะฮะ แต่ผมมาดูไม่ค่อยออกว่าไฟมันเหลือง He live stream after working time. Yes. No, it's not working time. I will live in the gym, always in the gym. <laughs> ทุกครั้งเลยอะ Gym time, yes. In the machine, the run something for cardio อะ It's oh okay. เธอเป็นคนไทย เธอเป็นคนที่ไหนคะ เป็นคนเชียงใหม่ครับ Same here. Oh, you are Singapore too? In Thailand now we midnight and 42. We have the gap the 1 hour. สวัสดีครับ คุณเล็ก I miss Thailand. You can go back to Thailand. <laughs> Thailand is so chill. Chill แบบสุดๆอะ No money for now. โอเค โอเค Go back for working นะฮะ Go back for working to make money. Let's cry in silence with matching walling. ทุกคนสามารถส่งของขวัญให้ผมได้นะฮะ นี่จะอวดว่าไปทำฟันมา แต่อันนี้ต้องแบบรักษาอย่างดีนะครับ ผมพยายามแปรงน้องอย่างเบาบางที่สุด เพราะว่ามันเปราะบางมาก มันเป็นตัวชั่วคราว กินอะไรก็ลำบากนะฮะ กินลำบากแบบสุดๆ สุดๆไปเลยอ่ะ สุดๆไปเลยอ่ะ คิดว่าเราจะเช็ดหน้าเสร็จกี่โมง ร้อยครับ ผมจะอยู่เช็ดหน้าละ กินมะม่วงกันไหมครับ ผมไม่ต้องบิดมะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เคี้ยวที่ฟันกราม ทำอะไรกันอยู่ Maybe I'm just unlucky on catching your life. It's okay. You look amazing as always in the event today. Today? Would have when if I wasn't go back. If I wasn't go back home. What is mean? My English is not good, but I can try so much to talk to you. You so look amazing. Thank you. As always in the event today. I will have when to support if I know about the event. Okay. Okay. I will update in my social media. <laughs> Or is a sign that I should move to Thailand? Hmm? You will move to Thailand? What is your country? What is your country now? You can tell me. You can. Can you tell me? ที่จะมาเพื่อผู้ชายนะ <laughs> ฟิลิปปินส์โอ้มาบูไฮเขาบอกว่าเขาเคยเจอเราที่อีเวนต์แต่อีเวนต์นั้นเราไม่หล่อเลยอะอีเวนต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไม่ค่อยหล่อ มันต้องเคี้ยวแบบ มันอยู่ฟันกราม สวัสดีนะครับทุกคนสามารถคุยกันได้นะฮะ ทุกคนเคยมีใครทำวีเนียร์ไหม เคี้ยวยากไหม ยากคือพยายามแล้วไปสรรหากินอะไรแข็งๆเขาจะว่า <laughs> คือมันแตกง่ายไง ต้องเคี้ยวข้างใน ต้องเคี้ยวฟันกรามเข้ามาทำ10ซี่ แล้วมันเป็น ตัวชั่วคราว ถ้าทำวีเนียร์ก็จะกัดแอปเปิลจากลูกไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับมีโอกาสแตกห้ามเคี้ยวน้ำแข็ง Thank you for your following นะครับ เอ้ยขอบคุณนะครับ เราสรรหากินอะไรแข็งๆก็จะ คือกินบ่แซ่บใช่กินไม่ค่อยแซ่บนะ ฮัลโหลสวัสดีครับ มีใครอยู่บ้างเราดูได้ไหม คือ5คนมันจะขึ้นทุกคนไหมให้เราดูกับใครบ้าง แต่เดี๋ยวจะตี 1ละเดี๋ยวมาก็จะไปละมาควรไปอาบน้ำละ มีที่เกียจแล้ว แต่วันนี้เป็นการประกวดที่เร็วมาก ประกวดแบบ2 ชั่วโมงเองมั้ง ปกติต้อง6 นานแบบสุดๆอะ วันนี้แบบ โคตรเร็วอะเร็วจน งง <laughs> ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมงเองมันเร็วแบบเร็วมากอะ I should really take learning Thai seriously so it's easier to communicate with you. Oh, okay. And in English, I will learning more too. <laughs> I will practice more. ประกวดกี่รอบ วันนี้คนมันน้อย ก็เลยประกวดแค่ แนะนำตัว มี present ผลไม้ แล้วก็ตอบคำถาม คัดสองคัดรอบเดียว เพราะคนมันน้อยมาก แต่เราแอบช็อตไมค์นิดหน่อย <laughs> นิดเดียว คือเราลืมคำไปคำหนึ่งแล้วมันคิดไม่ออกเว้ย ก็เลยได้รองหนึ่งมา รองหนึ่งก็ดี ใช่ครับ เยอะเลยครับ ขอบคุณครับ กลัวฟันแตกทั้งเลยอะ แต่กินไม่หยุดนะ Thank you เดี๋ยวมันจะลงแล้วนะทุกคน I will finish this live นะครับ because it's so late go to bed แล้วนะ and I'm so sleepy now. I think I have to go to the bedroom for showing. เฮ้ย for take a shower, not showing. What is showing? I want to stay on your life, but in my eye. <laughs> Bye bye. Sleep well นะ Thank you ครับ ฝันดีครับทุกคน Good night. Bye bye.